เราก็มาถึงน้ำตกกินรีแล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะ
นิดเดียวค่ะ
นิดเดียวค่ะ เดินไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลเลยค่ะ
โอ้ยดูพี่เขายังเดิน น้ำตกตาดกินรีนะครับ สวยงาม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ใหญ่เราก็จะเล่าตำนาน
ได้
เดี๋ยวเรา
ก่อนอื่นต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องประวัติ น้ำตกกินรี แล้วก็ส่วนมากจะมาจากคนเฒ่าคนแก่ เพราะว่าที่เนี่ยจะมีนายพรานมาก่อน คือตอนนั้นน่ะ แกได้ยินเสียงที่เป็นเสียงผู้หญิง แกเลยบอกว่า ดึกหรือว่าค่ำแล้วประมาณเนี้ยใครจะมาเล่นน้ำแกก็เลยพูดเปรยๆไปว่าไม่ใช่กินรีเหรอมันก็เลยเป็นแบบนี้มาจนถึงทุกวันนี้ครับเขาก็เลยเรียกน้ำตกกินรีมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้ศึกษาประวัติโดยแบบละเอียด แล้วก็บางทีอาจจะแบบฟังมาจากคนอื่นอาจจะแบบเพี้ยนบ้าง แต่ถ้าให้แม่นจริงๆมันจะมีคนเฒ่าคนแก่เล่าต่อๆกันมา อันนี้เป็นชื่อที่ชาวบ้านก่อนหน้านี้เขาตั้งไว้ให้ต้องใช้คำว่าหลายสิบปีมาแล้ว เลยเป็นน้ำตกกินรีจนถึงทุกวันนี้ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
แล้ว ชื่ออภิสิทธิ์ครับ
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับมีครับ
ขอเลยครับ
093ครับ000ครับ9579ครับครับสวัสดีครับ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นหัวพญานาคเผือกครับผม
ดูยังไงครับ
จะเป็นแบบชูเชิดหัวออกมา
เชิดหัวออกมานะครับ มันมืดหน่อยนะ ผมทำอะไรไม่ได้ปะ
พระปู่องค์ดำ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เป็นวังนาคินครับผม
ตรงไหนครับ ข้างใน
ข้างในตรงนู้นครับผม
โอเคสาธุ
ที่สิงสถิตอยู่ของพ่อปู่องค์ดำ
สาธุ
จุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรนะครับผม
โอเค
คนที่ไหนที่เขาประสบ
สาม
น้ำตกกินรี มาถึงแล้วนะคะ